อ่ะก็สวัสดีนะครับ นี้ต้อนรับเข้าสู่รายการ P-Sport cast'gaming ครับนี่ก็อยู่ผม มิสเตอร์ P-Sport นะครับ แล้วเราวันนี้เราก็อยู่กับเกม Survival Craft นั่นเองนะครับมาตอนนี้มาต่อกัน part ที่สองครับจาก part แรก นี่นะ โอ้โหตัวละครแจ่มมาก ขณะนี้ข้าพผมอยู่บนโลกที่แสนเปล่าเปลี่ยวและแสนเศร้านะ อยู่ตามลำพัง โอ้โหทะเลสวยมากกราฟิกยังสวย โอเคนะ โอเคครับวันนี้ตามที่บอก ก็คือเราจะมาลองทำอะไรกันสักอย่าง มั้ง <laughs> คือตอนนี้ผมแบบ เออทำ torch มาเพิ่มอีกเพราะมัน มันมีน้อย แบบน้อยมากอะไม่แบบ น้อยเกินไปอะ น้อยมากอะแบบ โอ้ยเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวติด torch ไว้รอบๆบ้านดีกว่านะ เพื่อความสว่างนะฮะ ขนาดตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแม่ง แบบ <laughs> อะไรล่ะแบบ มันยังมีไอ้พวกหมาป่ามาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านอีกนะก็คือ โคตรแบบระแวงมาก โอเคนะ ก็คือผมไปศึกษาวิธีเล่นมาแล้วนะเว้ย <laughs> ก็คือ อุ้ยจะตายหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อาหารโอ้ยยังเต็ม คำละคำละ โอเค คือผมไปศึกษาวิธีเล่นมาจากเพื่อนนะ เพื่อนมันบอกมาว่าแบบ ถ้าอยากรู้วิธี craft แบบ craft ไม่เป็นต้องกดนี้ครับ มุมข้างขวานี่นะครับ แล้วก็เป็นรูป อะไรเอ่ยนะครับ question mark นี่นะครับ แล้วก็นี่ นี่นะฮะ basic moment movement นะฮะ โอเค แล้วก็คลิกสีเขียวนี่นะครับ recipe idea นะฮะ คลิกเข้าไป นี่ นี่ครับ ก็มีวิธีทำต่างๆนะ จะจะทำอะไร โห โคตร โคตรง่าย แล้วก็แบบ อธิบายโคตรแบบโคตรดีตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีวิธีทำให้นะฮะ แบบโคตรเจ๋งอะ <laughs> แบบมันบอกทุกอย่างฮะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะคราฟอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คราวนี้ โอเค วันนี้จะมาอะไรดีวะ มันค่ำแล้วจะทำอะไรดี ก็มันมันใกล้จะค่ำแล้วนะ ดูดูสภาพข้างนอกดิ เดี๋ยวลองลองขุดลงไปเหมืองดีกว่าเนาะ เฮ้ยลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ลืมหินไว้ในที่คราฟ โอเค หาคราฟ pickaxe หิน stone pickaxe ไว้สักหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอาหารพร้อมไหมเนี่ย จะจะอยู่ถึง โอ้ยไม่พร้อมเว้ย <laughs> ตายไหมเนี่ยก็ โอเคนะ เราจะขุดเหมืองตรงนี้นะครับ โอเคขุดไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บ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  ก็คือเดี๋ยวหลอมไม้ไว้ หลอมไว้ หลอมโคโคไว้นะก็คือ เดี๋ยวไม่พอจะเป็นเรื่องนะ โอเค หลอมไว้ดีกว่าเนาะ โอเคนะนี่หลอมโคไว้นะฮะ โอเคครับ แล้วเราก็จะขุดลงไปข้างล่างนี้นะครับ โอเคใช้ pickaxe pickaxe ไม้ก่อน <laughs> pick เอ่อ wooden pickaxe นะโอเคขุดลงไปข้างล่าง เพื่อนบอกว่าหาแร่นี่จะหาง่ายนะแต่จะไม่ค่อยเจอแร่แบบแร่ที่สำคัญที่เราควรจะใช้นะมันจะเจอแร่แบบ กากๆก่อนนั่นเองนะ <laughs> ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องลองขุดเอานะครับผมจะลองขุดลงไปนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างอุ๊ย วิธีขุดแร่ก็เหมือน Minecraft <laughs> ลองลองขุดลงไปเหมือน Minecraft นะมันจะเหมือนกัน ทำไมอุปกรณ์แบบทำไม arrow มันทำไมอุปกรณ์มันพังเร็วจังเลย <laughs> ดูดิแป๊บเดียวขีดลดหมดละอะไรวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค ค่ำแล้วนะตอนนี้ โอ้โหค่ำแล้ว จริงๆด้วยเสียงมันค่อยไปหรือเปล่าเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะโอเค ขนาดนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวขุดลงไปอีก โอเคขุดลงไป ไปเลยนะครับ P_sprosz ผู้ทะเยอทะยานนะครับจะลงไปทะเยอทะยานข้างล่างเหมืองนะครับ เออ มันก็ขุดเร็วดีเอ้ยทุยหาย <laughs> นี่ต้องใช้นี่นะฮะก็เพื่อนบอกว่ามันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะพังพังพังง่ายกว่าทุกครั้งนะก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าแจ่มนะ โอเคนะ โอเคอัดอยู่ ขุดลงไปเรื่อยๆเนาะ จะเจอแร่อะไรขอให้เจอแร่เหล็กก็พอแล้ว <laughs> ขอให้เจอแร่เหล็กกูก็พอใจแล้วครับงานนี้ แบบโอ้ ถ้าผมทำไม่ถูกวิธีอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะเพราะไม่ไม่เคยเล่นนะครับ โอเคขุดไปมั่วๆนะครับ มันจะอยู่ลึกหรือยังไงเนี่ยของพวกนี้ โอเคขุดไปขุดไป เกิดมามีแต่ขุดนะครับเกมแนวนี้มันต้องขุดอยู่แล้ว โอเคโอ๊ยเริ่มมืดละ <laughs> ทำไงกูไม่ไหวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน รู้สึกว่าจะหลอมโคไว้ ได้มากี่ชิ้น เอา ได้มาหนึ่งชิ้น โอ้โหแบบ <laughs> อะไรมึงนี่หลอมมาอีกสักชิ้น เอาไม่ได้อีก เอ้าแล้วกูเสียฟรีใช่ไหมเมื่อกี้ เออเนาะ โอเคเราจะประดิษฐ์ ไหนวะ ไม้ไม่มีไงเนี่ย เออไม่มี อ๋อเป็นอย่างนี้ ผมขอทำสติ๊กเพิ่มแป๊บ สติ๊กไม่มี โอ้โหเกมนี้กราฟิกถือว่า ถือว่าดีในอีกระดับนะครับทั้งภาพทั้งอะไรก็ทุกอย่างนะ ก็ดี โอเค นี่เราได้โคมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ขนาดนี้เราเราควรจะนอนก่อนไหมแล้วตอนพรุ่งนี้เช้าจะออกไปล่าอาหารนะครับก็คือ ไม่ไหวนะครับไม่ไหว โอ้ประดิษฐ์ดาบเพิ่มแป๊บ มีแต่ดาบไม้คิดว่าไม่ไม่พอ แป๊บนี่อยู่นี่ โอเคทิ้งไว้นั่นแหละสโตนอะ หลับแป๊บ โอ้โหล้มตัวลงนอน <laughs> โคตรเจ๋งเลย ล้มตัวลงนอนได้ อะไรจะเจ๋งขนาดนี้นะครับ ก็เจ๋งเกินเนาะอะไรจะเจ๋งขนาดนี้เนาะ ตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ยตื่นมายามเช้า สดชื่น ชื่นใจแป๊บ โอเคเราจะออกไปล่าอะไรมารับประทานกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยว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 เออไปตัดไม้เออเลือกไปตัดไม้ด้วย ตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลยตอนนี้ดูดูเลือดก็อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตาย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 กูตาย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 หมาป่าหมาป่าหมาป่านี่หมาป่าหมาป่านี่นะ หนีหนีแล้วดิมึงหนีแล้วโอ้โหสู้ไม่ได้แล้วหนี มานี่จะหนีกูไปไหน โอ้โหอุ้ย อุ้ยอะไรวะ ปลาทำไมเยอะอย่างนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายตายตายกูตายตายตายเนี่ยตายตาย โอ้ โอ้โห อะไรนี่ เออ ก็ผมผมขอโอเวอร์นะแล้วก็ขอเริ่มใหม่นะกัน คืออะไรอะไรไม่รู้อะแบบอะไรวะหมาป่า แบบกูเกิดมามึงจะล่อกูเลยใช่ไหม อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โห มันเฝ้าดูมันเฝ้าโอ้โห มึงจะไม่ให้กูออกไปไหนเลยใช่ไหม เก็บของแป๊บอย่ามาฆ่ากูนะ โอ้คือไอ้มนุษย์หมาป่านี่มันจะอันตรายที่สุดเลยใช่ไหมเนี่ยในเกมเนี่ย ไอ้หมาป่าเนี่ย โอ้โหกูไม่เล่น กูกลับแป๊บแล้วกูจะขึ้นไปทางอื่น กูจะไม่มายุ่งกับมึงอีกแล้วไอ้มนุษย์หมาป่าโง่เง่า ปัญญาอ่อน โอ้ โอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้เสื้อผ้าหลุดด้วยโอ้โหโคตรโคตรเกรียนเลยวะ โอเคใส่ใส่เฮ้ยแล้วกางเกงอยู่ไหน อ๋อนี่ข้างล่างนี่ โอ้ย แบบโคตรเลยวะ อะไรกันนักหนาวะกูจะตายแบบอะไรวะต้องมาฆ่ากูด้วย โอเคโอเคช่างมันไปจะไม่จะไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับโอเคไปที่อื่นกันเถอะ <laughs> ขึ้นไปข้างบนนี้แทนนะ โอเคนี่ เดินทางก็เร็วนี่ตัดไม้โอ้โห ขวานก็ใกล้จะหมดมาหมดอะไรเวลานี้ นั่นตีได้ครั้งเดียวไปเลย อะไรวะนะ หมูป่า มันจะตีกูไหมนะ <laughs> ไม่ไม่รู้นะครับคือมันจะมันจะชนเราไหมไม่รู้เอาปล่อยก่อนโอเคตัดไม้ก่อน ใจเย็นใจเย็นทำอะไรต้องใจเย็น นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับใจเย็นนะครับทำอะไรต้องใจเย็น โอ้ตายเพราะไอ้มนุษย์หมาป่างี่เง่านี่ ไม่น่าเลยนะครับ อะไรวะเออมันโหดร้ายเกินไป ก็ควรจะระวังไว้นะครับคือป้องกันไม่ได้นะครับคือมันอันตรายเกินไปนะ เมื่อกี้เจอหมูป่าอยู่ไหนโอ้โหมนุษย์หมาป่าข้างล่างว่อนเลยเว้ย กูไม่ไปหามึงอะกูขออยู่ข้างบนนี่ดีกว่านะไอ้หมาป่า โห น้ำแข็ง แถวนี้ไม่มีไม่มีสัตว์เลยหรือไงเนี่ย โอ้โหมีแต่นกแล้วฆ่านกอุ้ยหนาวอีกแล้ว โอ้ยหนาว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 อีกแล้วหนาวอีกแล้ววิ่งกลับบ้านเร็ว เร็วๆเข้า P_sprosz ทุ่งวิ่งกลับบ้านเร็วโอ้ยหมาป่าก็อยู่เต็มบ้าน มึงจะอะไรกับกูนักหนา เกินไปหรือเปล่า แบบอาหารกูก็ไม่มีกินแล้วมึงจะให้กูทำอะไรกินแล้วก็ไม่หาเลย โอ้ย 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 โอเคโอเค เฮ้ยอ๋อลืมใส่หมวกนี่ไงนี่ไงนี่อ๋อ โอ้โห thank you คุณน้องที่บอกนะครับอยู่ข้างนี้ โอเค ไปปะเดี๋ยวไปลุยข้างนอกต่อมนุษย์เราหายหลายหายหนาวแล้ว เพื่อนผมว่ามันมีกับดักด้วยนะเกมนี้แบบโคตร โคตรเจ๋งเลย มันมีกับดักด้วยโอ้โห เราจะออกไปล่าอาหารกันนะครับไม่ได้อาหารกูจะไม่กลับบ้าน เอ้ยจะหลงบ้านหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากไม่ไม่กล้าออกไปไกลไกลบ้าน อยู่นี่ก็ไม่มีอะไรกินอ่ะกลัวตาย เอาแล้วไอ้หมาหมาอะไรนะ หมูป่าเมื่อกี้มันหายไปไหนนะทำไมมันเร็วเองเลย <laughs> ไม่มันมันเร็วเกินไปหรือเปล่า มันมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าโอ้ย หมูป่ามันอยู่ไหนเนี่ย เออจะจะเร็วไปไหน โอเคนะฮะ มีไหมอาหารแถวนี้อุ้ยเจอแร่แร่หรือเปล่า อุ้ยเจอเจอแร่แล้วใช่จริงๆด้วยเจอถ่าน แต่ไม่ไม่น่าจะเสี่ยงไปเอานะ <laughs> คือวันนี้ ไม่น่าจะเสี่ยงไปเอานะก็ขอไม่ไปเอาดีกว่า กลับไปทางเดิมไปขุดแร่ดีกว่าเนาะ แต่ไม่มีอะไรกินกูจะรอดหรือเปล่าเนี่ย หลังจากนั้นเราจะไฟกับหมาป่าอีกครั้งนะครับ โอ้เสียเลือดฟรีเลย เจ็บเจ็บเจ็บเลยทีเดียว แล้วทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย <laughs> ฮะทำอะไรกินได้บ้างบอกคุณหน่อยสิ ฮะ เจอหมาป่าละ อุ้ยเจอเสือ โอ้โหอุ้ยอยู่เป็นฝูงเลย หนีเร็ววิ่งวิ่งตามกูมาหรือเปล่าเนี่ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ วิ่งก่อนโอ้ย โอ้ยมึงไม่ตามกูมาดีแล้ว ทำอะไรแม่งอยู่เป็นฝูง โคตรเกรียนเดี๋ยวเดี๋ยว ผมดูคู่มือแป๊บว่าทำอะไรกินได้บ้างนะครับ ไปนี่แหละ อาหารอยู่ไหน โอ้ยมึงจะไม่ให้กูทำอะไรกินเลยใช่ไหม แล้วอาหารอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงอาหารขนมปังใช้อะไรทำ อะไรเนี่ย คืออะไร อ๋อเฮ้ยอะไรวะ คืออะไรเนี่ยเออไม่รู้จักป่ะดู คือน้ำผสมกับอะไรวะเนี่ยแป้งอ๋อน่าจะเป็นแป้ง แล้วแป้งนี่หามาจากไหน ข้าว กูจะเอาข้าวมาจากไหนวะ ไม่เข้าใจ ฟิตตกปลาได้ อ๋อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรู้วิธีทำเบ็ดก่อนนะ ทำเบ็ดมาดีกว่า ไม่ไหวยืนอยู่เฉยๆมีหวังตายห่า เบ็ดตกปลาอยู่ไหน ไม่มีเบ็ดว่ะ แล้วให้ทำไงเอาปลามาวะ หาเบ็ดแป๊บ เบ็ดอยู่ไหนเบ็ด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  เบ็ดอยู่ไหนเบ็ดเบ็ดอุ้ยเจอไข่ ยังไม่ต้องการไข่ ต้องการคือเบ็ดเบ็ดตกปลารู้จักไหม โอ้ ช่างเถอะครับเอ้ยโอ้ รู้แล้วรู้แล้ว ลงไปน้ำนี่หว่า เย้ ว้า มีตัวหรือเปล่าเพื่อนเออ มีปลาหรือเปล่า ฮัลโหล ปลาไม่มีเลยไงวะเนี่ย อดอยากมากเลยปลาก็ไม่มี โอ้โอ้โอ้ยตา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 ยโอ้ย เกือบตาย hungry แล้วฮะ คือตอนนี้ hungry แล้วจะหาอะไรกิน หนาวอีกหนาวอีกต่างหาก โอ้ยจะอะไรขนาดนั้น เป็นที่อะไรเนี่ย ขึ้นกระโดดดิกระโดด อ๋อเหนื่อย อ๋อเหนื่อยอ๋อ กระโดดไม่ขึ้นคือเหนื่อย อ๋อ ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องหาอะไรประทังชีวิตไว้ก่อนนะ อ๋อ ต้องตีหญ้าแถวนี้หรือเปล่า มันจะได้ถึงจะได้ซีดมา ไม่รู้นะ ตีไว้ก่อนกู โอ้เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ข้าว อ๋อ เจอแล้วครับท่านผู้ชม เจอละ เจอละ โอเค โอ้โห อย่างนี้นี่เองนะครับ อ๋อ นี่ต้องตีต้น ต้น ต้นนี้นะครับ ถึงจะได้เมล็ดข้าวมานะ อ๋อ กูรู้ละ โอ้ย แล้วข้าวมันจะเกิดมาประทังชีวิตทันไหมเนี่ย โอ้โห เม็ด เม็ดข้าว เดี๋ยวเราต้องไปคราฟอันนี้ก่อนครับ คราฟ ต้องคราฟที่แบบ ต้องไปบอกไปต้อง ต้องคราฟที่ขุดก่อนนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ โอเคนี่ ได้ละ เดี๋ยว part นี้จะมาปลูกข้าวก่อนนะ คือปลูกข้าวเสร็จก็ <laughs> ขอจบ part เพียงแค่นี้ก่อนนะ คือตอนนี้ โอ้ย ง่วงมากนะ คือการบ้านก็เยอะนะครับวันนี้ โอเคครับ ปลูกข้าวดีกว่านะ ทำเกษตรกรรมนะครับ ชาวนา นี่ โห เจ๋ง มีมาห้าเมล็ด โอ้โห โคตร โอ้โหเลยวะ ได้ละ ได้ละ โอเค ปลูกข้าวเรียบร้อย โอเคนะ โอเค นี่นี่ เดี๋ยวต้นไฟ โอ้ จะค่ำแล้ว มันจะให้เอาทำลายกูเกินไปหรือเปล่า แต่แป๊บเดียวจะค่ำอีกละ <laughs> อะไรกัน โอเค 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 เนี่ย ปลูกข้าวไว้นี่ก่อนนะฮะ เฮ้ย นี่นี่ทำผิด โอเคนะ วันนี้ก็ ปลูกข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอะไรกันกินกันดีกว่านะฮะ โอเค ทำแป้งทำขนมปังกินนะ โอเค โอเค เอานี้นะฮะ ก็ P_sprosz cast'gaming ขอจบการ cast ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ แล้วเทมาต่อกัน part สามนะฮะ เออ คือตอนนี้ดึกมากแล้วก็ เหนื่อยนะ ทำการบ้านเยอะนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วย